สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่านเลย วันนี้พบกันกับพระบ้านพระเหมา ราคาเริ่มต้นหลักร้อยนะคะ แอดไลน์หรือโทรที่เบอร์ 0954146440 0954146440 หรือ 0636049715 นะคะ 0636049715 จ้ะ แอดไลน์หรือโทรเบอร์เท่านั้นนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขนะคะ เพื่อป้องกันความผิดพลาดนะคะ อ่ะมาเริ่มจากองค์ที่1กันเลย องค์แรกกันเลยนะคะ วันนี้ มั่นใจก่อนค่อยปิดนะคะ ชอบค่อยปิดเนาะนะคะ เพราะว่าเราจะส่งแน่นอนนะคะ 1,000,000%อยู่แล้วนะคะ ปลายทางไม่พร้อมรับขอร้องมากๆนะคะ อย่าสั่งปิดเด้อ องค์นี้นะคะ เลี่ยมเงินไปแล้ว สะท้อนแสงนิดนึงเดี๋ยวมีหามุมก่อนแป๊บนึงนะ โอเค ได้อยู่เนาะนี่ค่ะ ไม่มีข้อมูลให้นะคะ วันนี้ไม่มีข้อมูลให้ ได้แบบเหมามาเลยวันนี้นะคะ วันอาทิตย์ก็ยังมีนะ วันนี้มีแต่คนโทรมารับเหมาพระไหมคะ รับเหมาพระไหมคะ ขนาดวันอาทิตย์นะเนี่ยเยอะมาก แต่ว่าโทรมาไกลกันมากเลย ปราจีนเอ่ย กรุงเทพเอ่ย โอ้ย ตอนนี้เราอยู่นครพนมนะคะ ถ้าไม่มั่นใจแอดไลน์ขอภาพได้นะคะ เดี๋ยวหามุมก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ หมายเลข1นะคะ มั่นใจก่อนค่อยปิดนะคะ ชอบค่อยปิดเนาะ ไม่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากติดตามอีกช่องทางหนึ่งให้หน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้มีก็ได้นะคะ ชื่อช่องว่าแบ่งปันพระแท้พระใหม่ยอดนิยมนะคะ จะเป็นพระเกจิยุคปัจจุบัน ด้านหลัง นี่ค่ะ หลวงพ่อแพรนะคะ หลวงพ่อแพร เลี่ยมเงินไว้แล้วด้วย หมายเลข1นะคะ หมายเลข1หลวงพ่อแพรนะคะ หลวงพ่อแพรหมายเลข1ราคาโอน 1,300 โอน 1,300 นะคะ ไปทาง 1,400 นะคะ ต่อมาค่ะ หมายเลขที่2 ทำไมวันนี้แบบไม่ค่อยชัดเลยเนาะ แสงหรือแสงจ้าไป โอเคได้แล้ว ได้อยู่ แนะนำให้ขอภาพเลยนะคะ หน้าขอบ ด้านหลัง หมายเลข3เอ้ย หมายเลข2ขออภัย หมายเลข2นะคะ ราคาโอน 1,300 โอน 1,300 นะคะ ไปทาง 1,400 เก่ามากองค์นี้นะคะ โอน 1,300 นะ ไปทาง 1,400 ต่อมานะคะ หมายเลข3ต่อเลย หลวงปู่ทวดนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ขอบ ด้านหลังนะคะ พระครูวิสัยโสพล หมายเลข3หมายเลข3นะคะ ราคาโอน1,400โอน 1,300 ไปทาง 1,400 โอน 1,300 นะ ไปทาง 1,400 ต่อมาหมายเลขที่4หลวงพ่อเงินนะคะ ขอบ ด้านหลังนะ พระครูพิบูล ธรรมเวท หมายเลข4หมายเลข4นะคะ ราคาโอน 1,300 โอน 1,300 นะคะ ไปทาง 1,400 ต่อมาหมายเลข5ไม่มีข้อมูลให้นะคะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆก่อนปิดนะ มีย้ำเสมอนะคะ ถ้าเกิดไปทางปฏิเสธรับของคือรอบถัดไปไม่จัดส่งนะคะ จะส่งแค่รอบแรกรอบเดียวให้นะ ถ้าเกิดปฏิเสธนี่คือ ถือว่าสละสิทธิ์ในการชำระปลายทางนะคะ ไม่มีอนุโลมนะคะ ขอบ ด้านหลังนะ หมายเลข5ค่ะ หมายเลข5ราคาโอน590นะคะ โอน590ไปทาง650จ้ะ ต่อมาหมายเลขที่6นะ ไปทางนี่แทบลดไม่ได้เลยนะ เพราะว่ามีค่าจัดส่งแล้วก็ค่าจัดส่งไม่เท่าไหร่นะคะ เสียภาษีหักหน้าที่จ่ายด้วย มีภาษีหักหน้าที่จ่ายด้วยนะ นี่ค่ะหลวงพ่อคูณนะคะ มีรอยจานด้วยนะด้านหน้า เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ หลวงพ่อคูณปริสุทโธค่ะ ด้านหน้ามีรอยจานนะคะ ขอบ ด้านหลังนะ วัดบ้านไร่นะคะอำเภอด่านขุนทด ด้านหลังก็มีรอยจานนะคะ รุ่นสร้างบารมี หมายเลข6นะคะ หมายเลข6ราคาโอน590โอน590ค่ะ ไปทาง650ต่อมาหมายเลขที่7 หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ด้านหลัง นี่ค่ะด้านหลังท้าวเวสสุวรรณ หมายเลข7หมายเลข7นะคะเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะราคาโอน390ไปทาง450นะคะ ต่อมาหมายเลข8หมายเลข8นี้เลี่ยมกันน้ำไว้แล้วเวลาเขย่ามีเสียงกิ่งข้างในนะคะ หลวงพ่อมุ้ยนะคะรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ย นี่ค่ะด้านหลัง หมายเลข8หมายเลข8นะคะรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยเวลาเขย่ามีเสียงกิ่งด้านในนะคะ ราคาโอน390ไปทาง450ต่อมาหมายเลข9หลวงปู่ทวดนะคะ เลี่ยมขนาดไว้แล้วพยายามส่องให้ดูชัดๆทุกซอกทุกมุมอยู่นะ ถ้าเกิดไม่มั่นใจพี่ๆแอดขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ นี่ค่ะด้านหลัง หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ หมายเลข9ค่ะ หมายเลข9นะคะราคาโอน390ไปทาง450นะ ต่อมาหมายเลขที่10 ขอบ ด้านหลังเด้อ2519นะคะพ.ศ. 2519หมายเลขนะคะหมายเลข10หมายเลข10ราคาโอนนะคะ ราคาโอน390ไปทาง450นะ ต่อมา11ด้านหลังนะคะ สันติสุข หมายเลขนะคะ11หมายเลข11ราคาโอน390ไปทาง450นะต่อมานะคะ12ขอบ ด้านหลังนะคะ วัดป่าแป้น หมายเลข12หมายเลข12โอน390ไปทาง450จ้ะ ต่อมา13หลวงพ่อคล้ายนะคะวัดสวนขันรุ่น1 ขอบ ด้านหลังนะ หมายเลข13นะคะ หมายเลข13โอน390ไปทาง450ต่อมา14เก่ามากนะคะองค์นี้ ด้านหลัง หมายเลข14หมายเลข14นะคะราคาโอน390ไปทาง450ต่อมา15เวลาเขย่ามีเสียงกิ่งข้างในนะคะหมายเลข15นะคะด้านหลังจปร.หมายเลข15นะคะโอน390ไปทาง450นะต่อมา16เก่ามากๆนะคะหมายเลข16หมายเลข16ค่ะโอน390ไปทาง450ต่อมา17นะคะรายการสุดท้าย17เป็นพระปิตานะคะนี่ค่ะยิ่งส่องยิ่งเก่า หลวงปู่พวง พระปิตาหลวงปู่พวง ด้านหลังนะคะ ด้านหลังฝังตะกรุดด้วยนะหนึ่งดอกเนี่ยค่ะ ติดมวลสารเยอะนะ หมายเลข 17 ค่ะ ราคาโอน 390 นะคะ ไปทาง 450 นะคะ ทุกคลิปทุก EP มีแจ้งราคาชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆก่อนปิดนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ